สรุปยังไงอะแม่
อะไรของแกอีกฮะ
เบื่อสิแม่เบื่อมากด้วยอะ
มีปากก็หัดถามไม่รู้ก็หัดฟัง
ก็แม่ไม่รู้อะ
เมย์ฉันตื่นเต้นแทนแกมากเลยอะที่แกจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนกับเขาสักทีอะ
ตื่นเต้นทำไมแม่ผัวยังไม่ยอมรับฉันเลย
เอ้าก็ช่างแม่ผัวมันสิก็แต่งงานกับลูกชายเขานะไม่ใช่แต่งงานกับแม่ผัวเขาสักหน่อย
รู้แต่แม่เขาชอบดูถูกว่าฉันจนจะไปเกาะเขากินอะ
แล้ว แกเกาะเขาจริงปะล่ะ
ก็ไม่เชิงที่บ้านฉันก็ไม่ขนาดนั้นไหม
แล้วแกจะทำไงต่ออะ
แม่มาพอดีเลยอ่ะแม่มีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไรสำคัญไหมฉันจะรีบเปิดร้านขายของ
สำคัญสิแม่มานั่งก่อนแม่คุยแป๊บเดียว
เออมีอะไรว่ามา
ก็เรื่องบ้านที่เมย์เคยคุยกับแม่อะแม่ว่าไง
เรื่องบ้านอะไรกัน ฉันบอกแกหลายครั้งแล้วว่าฉันไม่มีเงิน
แล้วเงินแม่หายไปไหนหมดอ่ะแม่ก็เห็นแม่ทำงานทุกวันอ่ะ
เอ้า ฉันขายของได้ทุกวันก็จริงแต่ที่บ้านก็ต้องกินต้องใช้แล้วจะให้เหลือเก็บได้ยังไงฮะ เฮ้ยฉันพูดกับแกนี่ไม่อยากจะพูดแล้วอะ เออนู่นลูกค้าฉันมานู่นละ
แม่ก็ให้พี่สะใภ้ไปทำดิแม่ไม่ต้องทำคนเดียวหรอกเหนื่อยเงินพี่ลีกับพี่แอมก็ได้ไปใช้หมดแล้วมั้ง
นี่ยายเมย์
มี่ไปกันเถอะอยู่นี่แล้วเบื่อ
หนูไปก่อนนะคะแม่
ปวดหัวกับลูกคนนี้จริงๆเลย เฮ้ย วันๆเนี่ยแต่เอาเรื่องปวดหัวมาให้ เฮ้ยไม่คิดจะช่วยทำงานบ้านมั่งขายของ
เมย์ขอตังค์อีกแล้วเหรอแม่
เออก็ใช่นะสิ รอบนี้เงินไม่ใช่น้อยๆนะขอเงินไปซื้อบ้านเงินเป็นแสนๆฉันจะเอาที่ไหนไปให้มัน
เอาน่ะแม่เมย์ยังเด็กอยู่
เด็กอะไรแก่จนจะมีผัวแต่งงานแล้วเนี่ยยังคิดไม่ได้เลย ดีนะ ยังมีลูกสะใภ้แบบแกช่วยกันทำมาหากิน อ๋อจ้าเหมือนเดิมนะจ้าวันนี้โอเคจ้า
แกถ้าฉันไม่มีบ้านแม่ผัวต้องไม่ยอมรับฉันแน่เลย
ฉันว่าแกต้องขอแม่แกให้ได้นะฉันว่าแม่แกให้แกแน่นอน
ก็จริงที่ตอนพี่ชายฉันแต่งงานแม่ยังให้เลยแถมฉันเป็นลูกสาวคนสุดท้องพี่ลี่ก็ไม่ได้แต่งงานแม่ต้องให้ฉันแน่ๆ ขอแค่นี้ไม่มากไปหรอกมั้ง
มันไม่มากไปหรอก มันเป็นเรื่องที่ลูกก็ต้องได้อยู่แล้วอะฉันว่าแกก็ไปขอแม่แกให้ได้นะ แล้วถ้าแกมีบ้านเมื่อไหร่อะฉันจะไปเที่ยวหาแกบ่อยๆเลย
โอเค เดี๋ยวฉันเข้าไปคุยอีกที
โอเคงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะไว้ฉันจะมาหาใหม่นะ
โอเค บ๊ายบาย
แอม เอาเส้นเล็กน้ำตกนะ
แล้วทำไมไม่ทำกับข้าวกิน ฉันก็หิวเหมือนกัน
แม่เราขายก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวสิ จะไปทำกับข้าวให้เหนื่อยทำไมอะ
โอ้โห ฉันขายมา20 กว่าปี จะให้ฉันกินก๋วยเตี๋ยวทุกวันเนี่ยนะ ฮึฉันไม่กินอ่ะ แกรีบไปทำกับข้าวเลยไป
รู้แล้วนะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วอะไปทำให้ แล้วเมย์อะ
ไม่รู้
น้ำเสียงแบบนี้ทะเลาะกันอีกแล้วดิ
พี่ลี่นี่รู้ดีจริงๆเลยนะคะ
จะไม่ให้รู้ได้ไง เล่นทะเลาะให้เห็นกันทุกวัน ลูกค้าที่มาประจำอ่ะเขายังรู้เลย
เส้นเล็กน้ำตก เนื้อพิเศษจุกจุกมาแล้วค่ะ
รู้ใจพี่ที่สุดเลย
นี่เล่ รีบกินให้เสร็จแล้วรีบไปทำกับข้าวเลยไป
รู้แล้วน่ะเร่งอยู่ได้ เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก โน่นไงยายตัวดีของแม่ พูดถึงก็มาพอดีเลย ตายยากจริงๆ
อะไร นินทาอะไรแม่อีกแล้ว
ใครจะกล้าดินทาแก
สรุปยังไงอะแม่
อะไรของแกอีกฮะ พูดเป็นพันรอบแล้วไม่เหมือไง
เบื่อสิเมย์เบื่อมากด้วยอะถ้าเมย์พูดรอบเดียวแล้วแม่ซื้อให้อะเมย์ก็ไม่ต้องพูดหลายรอบไหม
อะไรยายเมย์นี่แกยังไม่จบเรื่องบ้านอีกเหรอ
พี่ลีไม่ต้องยุ่ง
ไม่ยุ่งได้ไง แกก็เห็นอยู่ว่าแม่ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวลำพังเลี้ยงพวกเราเงินเก็บก็แทบจะไม่เหลือแล้ว
ไม่รู้แหละ ทีพี่แอมแต่งเข้าบ้านเราแม่ยังเอาเงินเป็นแสนๆมาจัดงานแต่งงานให้พี่แอมเลย ไม่พอนะซื้อทองซื้อนู่นซื้อนี่ให้อีกอะที่เมย์จะแต่งแค่เนี้ยขอแค่บ้านหลังเดียวแม่บอกไม่มีเงินเนี่ยนะ
แกไม่อายคนอื่นหรือไง
ทำไมเมย์ต้องอายด้วยอะแม่มากกว่าที่ต้องอายไม่มีอะไรให้เมย์เลยอะเมย์เป็นลูกสาวแท้ๆแม่นะพี่แอมเป็นแค่ลูกสะใภ้อะหรือว่าแม่โดนพี่แอมปอกลอกไปหมดแล้ว
ยายเมย์
ก็มันจริงไหมล่ะ
นี่แกอยากได้มากใช่ไหม เอาไปให้หมดเลย แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านนี้อีก
แม่
เมย์เอาเงินคืนแม่ไป พี่พอจะมีเงินเก็บอยู่ เดี๋ยวเมย์เอาเงินเก็บพี่ไป แล้วก็ทองที่แต่งงานของพี่อ่ะ เมย์ก็ไปขาย มันพอจะซื้อบ้านหลังเล็กๆให้เมย์ได้นะ
เห็นไหมเมย์บอกแม่กับพี่ลี่ละว่าพี่แอมเอาเงินของบ้านเราไปแม่ก็ไม่ยอมเชื่อเมย์อะ
ยายเมย์ พี่เขาหวังดีกับเราขนาดนี้แกยังคิดไม่ได้อีกเหรอ
จะให้คิดอะไรอ่ะความจริงก็อยู่ตรงหน้าแล้วพี่แอมช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวแค่เนี้ยเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ก็เงินของพ่อกับแม่แอมเขาไงล่ะ แอมเขายอมขายบ้านขายนาเพื่อมาอยู่กับเรา และงานแต่งเงินซื้อทองทั้งหมดก็เงินของแอมเขา ลำพังแค่ฉันขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะพอไหมทุกวันเนี้ย
คือว่าเมย์
เป็นไงล่ะแก เห็นไหมฉันบอกให้แกอยู่เงียบๆแกก็ไม่ฟังหน้าหงายเลยไหมล่ะ
ก็เมย์ไม่รู้อ่ะ
มีปากก็หัดถามไม่รู้ก็หัดฟัง ไม่ใช่แกโวยวายอย่างเดียวยายเมย์
แม่อย่าว่าเมย์เลยค่ะแอมผิดเองที่ไม่ให้แม่บอกเมย์ค่ะ
ตอนนี้เราก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันน่ะต้องเข้าใจกันสิมันจะได้อยู่ด้วยกันได้เป็นครอบครัว
ใช่อย่างเรื่องที่แกจะแต่งงานอะแม่เครียดมาเป็นเดือนๆตอนแรกแม่ว่าจะเอาที่นาไปขายแล้วให้แกไปซื้อบ้านแต่ฉันอะห้ามไว้ก่อน
พี่ลี่ห้ามแม่ทำไมอ่ะ
แกลองคิดดูนะถ้าผัวแกรักแกจริงอะทำไมต้องซื้อบ้านเขาต้องรับสภาพบ้านเราให้ได้สิ
ก็เราจนไงเขาเลยไม่มาขอเมย์สักทีอ่ะ
ก็ใช่ไงแบบนี้ก็รู้แล้วไหมว่าเขาอะรับสภาพที่แกไม่ได้
นี่เมย์ แกฟังแม่นะ แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแก แม่ดูรู้ดูออกว่าใครคิดยังไงกับเรา ใครที่คิดไม่ดีกับเรามันจะแสดงตัวตนออกมาให้เราเห็นเลย แกยังเด็กยังต้องออกไปเจอโลกกว้างอีกเยอะ
เมย์
เชื่อแม่เถอะเมย์ไม่มีใครหวังดีและเข้าใจเราเท่ากับแม่อีกแล้วนะ
เมย์ขอโทษนะคะแม่
พี่สะใภ้แกล่ะ
พี่แอมเมย์ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่เข้าใจ
อิ่มพอดีเลยไปทำกับข้าวดีกว่า
รีบๆไปเลย ฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้ว